คลิปนี้ก็จะมาบอกหนังไทย 3 เรื่องที่ชอบมากในปีนี้ครับกับปี 2023 ครับ เรื่องแรกเลยกับธี่หยดแกที่เสียงนี้ทีไรเนี่ย จะหลับทุกทีเลย มองทำไม ไม่เคยเห็นคนกินป๊อปคอร์นหรือไง
แน่จริงมึงก็ออกมาสิวะ
เนี่ยไปก็ได้ เรื่องที่ 2 เลยกับเรื่อง 4 King ภาค 2 ครับผมแกจะบอกว่ามันตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็นหนังตีกันเฉยๆแต่เฮ้ยแกเนื้อเรื่องแม่งโคตรซึ้งโคตรลึกครับอีกคือแบบโคตรจ้าบเลยกับหนังเรื่องนี้ฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อน เดี๋ยวงานเนี้ยเราแสดงเอง
Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl,
ระเบิด
it's your boy.
และเรื่องที่ 3 ครับกับหนังผีสุดสยองขวัญกลางปีกับบ้านเช่าบูชายัญ เรื่องนี้โคตรชอบเลยเพราะแม่งหักมุมแล้วหักมุมอีกหักมุมแล้วหักมุมอีกเล่าเรื่องทีละตัวละครได้แบบโอ้โหโคตร สุดยอดอะ แต่สุดยอดมากกว่านี้นะ ถ้าตอนดูหนังได้กินป๊อปคอร์นที่แสนอร่อยกันนี่เลย ป๊อปคอร์นเมเจอร์แกก็ทำมา 3 รสชาติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรสชีส รสคลาสสิก แล้วก็รสนี่เลย ข้าวโพดปิ้ง แกจะบอกว่ายิ่งเอาไปเวฟเนี่ยสักแป๊บหนึ่ง 20-30 วิยิ่งอร่อยต้องหาจัดได้แล้วนะ ตอนนี้มีขายแล้วที่7-Eleven จัดเลยจัดสิ ลงไปแล้ว